สวัสดีครับ ผม Anukoon Sorn-ek นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา Open Box กันนะครับ สำหรับสมาชิกที่ สนใจนะครับที่จะใช้ที่จะเลือกซื้อ Harness สำหรับการกู้ภัยหรือการทำงานนะครับ ก็พอดีวันนี้มี Product ตัวใหม่มานะครับซึ่งเป็น Product ของจีนนะฮะของ Xinda นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่กำลังมองหา Harness แล้วก็มีงบประมาณค่อนข้างจำกัด หรือ เอ่ออาจจะมีเงินที่จำนวนเงินวงเงินที่ไม่สูงมากนะครับ ต้องการ หา Harness เนี่ยเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับเอาไว้ซ้อมกันนะครับสำหรับการฝึกทักษะเชือกนะครับ ก็ พอดีมี Harness อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเพิ่งออกมาใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเป็นของ Xinda นะครับ Xinda นี่เป็นของจีนนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น เอช เอ เก้าห้าห้าศูนย์ บี เอช แอล นะครับ นะฮะซึ่งเป็น Full Body Harness นะครับเป็น Harness แบบเต็มตัวนะครับ นะฮะ ก็ราคาไม่สูงมากนะฮะตัวนี้นะครับ ราคาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วงเงินอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยสามารถ หาซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้ฝึกซ้อมหรือ นะฮะเอาไว้ ในการที่จะฝึกทักษะเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเกรดที่เป็น Product ที่เป็น Harness ที่เป็นของแบรนด์นะฮะของแบรนด์ต่างๆนะครับที่เป็นของยุโรปอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็เริ่มต้นจากตัวนี้พอเอามาใช้ได้นะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าตัวงานจะจะโอเคไหมนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อ ต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ ทางผู้นำเข้าเนี่ยนะฮะส่งมาให้ผม นะครับลองใช้ดูพอดีเห็นโพสต์ในเว็บแล้ว รู้สึกสนใจมากนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าเอองานที่ออกมาในเป็นของจีนเนี่ย มันโอเคไหมนะครับนะฮะ ลองมาเปิดดูกันเลยนะครับ นะฮะ เอ่อตัว Product ที่ให้มาเนี่ยนะครับตัวถุงระบุไว้ว่า ได้ตัว ซี อี นะครับ ได้มาตรฐานที่เป็น ซี อี นะครับแล้วก็ถ้าเป็น European Standard ได้ อี เอ็น สามหกหนึ่ง ปี สองพันสอง นะครับ นะฮะสำหรับตัว D-ring ที่เป็นตัวหน้าอกและตัวที่อยู่กลางหลังนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเอวนะฮะด้านข้างเอวก็จะเป็น อี เอ็น สามห้าแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ นะครับแล้วก็สำหรับตัว D-ring ด้านหน้าหัวเข็มขัดนะครับ ได้มาตรฐาน อี เอ็น แปดหนึ่งสาม สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับนะตัวนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวงานจะโอเคไหมนะครับ บนตัว Harness เนี่ยที่เขาให้มานะครับ จะมี label มีฉลากติดมาด้วย เป็นคู่มือการใช้งานนะครับนะฮะตัวเนี้ยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ แกะดูก่อนนะครับว่าคู่มือการใช้งานเขาระบุไว้ว่าอะไรบ้างนะครับ นะฮะตัวนี้เป็น Work Harness Manual นะครับ นี่คือสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องดูที่เราต้องอ่านนะครับ ปกติของที่มีมาตรฐานนะครับนะฮะ เอ่อเขาจะเขาจะมีตัวนี้ติดมาให้นะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ บนตัวนี้ระบุอะไรบ้าง เป็นคู่มือการดูแลรักษาการใช้งานหรือข้อพึงระวังนะครับ ในการใช้งานนะครับ เพราะ harness แต่ละตัวเนี่ยการออกแบบเนี่ยมันออกแบบเฉพาะงานนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านมาตรฐานเนี่ยนะครับ ถ้าผ่านมาตรฐานมาเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเขาเรียกมีความแข็งแรงขั้นต่ำที่ระบุไว้อยู่แล้วนะครับ นะฮะเสร็จแล้วเรามาเช็คดูซิตัว label ที่เป็น ซี อี ยู เอ เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ซี อี เนี่ย หลายคนอาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยของจีนเนี่ยมันมี ซี อี ที่ fake นะครับ ก็คือเป็น ซี อี ของจีนเนี่ยแหละนะฮะมันย่อมาจากตัว China Export นะครับ ซึ่งตัว label ตัวเนี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างกัน นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเห็น ซี อี C ตัว C กับตัว E ที่ชิดกันอย่างนี้นะครับ ที่ที่ชิดกันนะครับ <coughs> มันจะไม่มีช่องว่าง นะครับ นี่คือเป็น China Export นะครับ แต่ตัวนี้เป็น ซี อี ที่เป็น ซี อี ของยุโรปนะครับ นะฮะ ก็ถ้าดูคร่าวๆก็ น่าจะโอเคนะนะครับ คิดว่าน่าจะโอเค แต่ว่าจะต้องเข้าไปเช็คนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ หรือเช็ค label ดีๆนะครับ ว่าว่ามันโอเคไหมนะครับ หรือว่า ถ้าสามารถขอ Certificate นะครับ จาก จากผู้ซื้อได้นะครับนะฮะ ก็ ขอได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานในภาคอุตสาหกรรม หรือไปใช้งานที่มันมีการตรวจคัดกรองอุปกรณ์ในการทำงานว่าต้องได้มาตรฐานเนี่ยนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่ง บางครั้งในการทำงานเนี่ยเราจะต้องแนบใบ ใบ cer เนี่ย เข้าไปด้วยเพื่อขออนุญาตนำอุปกรณ์ harness ตัวนี้เข้าไปใช้งานในภาคอุตสาหกรรม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสอย่างแรกสุด นะครับ ทีนี้มาดูบนตัว harness บ้างนะครับ คือผมเห็น harness Xinda เนี่ยมันมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ที่เขาจำหน่ายอยู่เนี่ย นะครับ จะมีค่อนข้างเยอะหลายโมเดลนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกเป็นตัวท็อปสุดของ Xinda ละที่เพิ่งออกมานะครับ นะฮะซึ่งการออกแบบเนี่ยมันก็จะมีการออกแบบที่ ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับนะฮะสังเกตดูตัว webbing นะครับ ที่เขาใช้นะครับนะฮะ Webbing เนี่ยมันจะ ค่อนข้างหนานะครับนะฮะ ยิ่งหนา มันก็ยิ่งมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ นะฮะ ลองเช็คดูนะครับพวก webbing ต่างๆนี่ถือว่างานโอเคนะฮะ webbing ถือว่าโอเคมากนะครับอย่างที่สองคือ เช็คดู รอยเย็บในตำแหน่งที่สำคัญนะครับนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ดูรอยเย็บนะครับนี่เป็นการเดินแซกใช้ จักร bartack ในการเดิน เดินย้ำนะครับตรวจเช็คให้ดีฮะนี่คือสิ่งแรกที่ต้องเช็คนะครับ ว่า เส้นด้ายเนี่ยมันจะไม่มีการลุ่ยหรือหลุดนะครับ แล้วก็มีการเย็บได้ค่อนข้างค่อนข้างดีด้ายมีขนาดใหญ่ นะครับเพราะว่าความแข็งแรงของ harness ที่เขาตัดตัว webbing แล้วมาประกอบกันเนี่ยนะครับความแข็งแรงจะอยู่ที่ตัวด้ายตัวเย็บด้วยนะครับเช็คในตำแหน่งที่สำคัญนะฮะ นะครับตัวที่รับ load เลยอย่างเช่นตัวด้านหน้าอย่างนี้นะครับ หรือตัวหน้าอกอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องเช็คอย่างแรกสุดนะครับ ส่วนที่เป็น major เลยนะฮะนะครับส่วนหลักเนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับ นะฮะ พวกนี้นะครับ รอยเย็บด้านล่างด้านในนะครับ นะฮะเช็คให้ดีนะครับว่าว่ามันโอเคนะครับอันนี้ถือว่า เป็นงานที่ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ ค่อนข้างดีมากนะครับมาดู ส่วนต่อไปก็คือส่วน padding padding ก็คือตัว padding รองเอวเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างหนา แล้วก็งานค่อนข้างแน่นเลยนะฮะนะครับ หนาแข็งแรงนะครับตัวผ้าตัวนี้จะเป็น Cordura นะครับคิดว่าแน่เป็น Cordura ห้าสิบ ดี มั้งฮะนะครับ นะฮะ เป็น Cordura นะครับ มีโฟม pad ถือว่างานพอสมควรดีพอสมควรเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ดูว่าในรอยเย็บที่เชื่อมส่วนที่เป็น major เนี่ยนะครับมันเชื่อมกันตลอดหรือเปล่านะครับ มีการเย็บ รอบนะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับเปิดดูให้หมดนะฮะนะครับ นี่ถือว่าส่วนเอวเนี่ยนะครับ padding เอว ใช้ได้เลยนะฮะมาสำรวจส่วน chest บ้างนะครับ chest มันจะเชื่อมกับด้านหลัง เช็คดูนะครับ chest ด้านหลังจะมีตัว V มีการเย็บย้ำนะครับมีการเย็บย้ำนะครับ ตัวโลหะค่อนข้างหนานี่น่าจะประมาณสักสี่มิลได้นะครับ วัสดุ ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วมาเช็คตัว D-ring นะครับ D-ring ตัวนี้จะเป็น D-ring ที่ ค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยนะฮะนะครับ V Label A สำหรับระบบการตกนะครับ สำหรับ อี เอ็น สามหกหนึ่ง นะครับ ด้านหน้านะครับ V-Chest ด้านหน้ามีตัวปรับนะครับ นะฮะ อ๋อ ตัวนี้ ให้ตัวติดหน้าอกมาด้วยนะครับสำหรับรั้งตัว Chest Extender นะครับ ให้มาในตัวเลย ซึ่งค่อนข้างง่ายเราไม่ค่อยเราไม่ต้องไปหา ว่าเอ๊ะจะต้องเอาด้ายมาร้อยต้องร้อยยังไงเวลาติดตัวหน้าอกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ ซี จี อาจจะไม่ตรง รันเวย์ของเชือกเวลาผ่านหน้าอกเนี่ยมันอาจจะ exit ของเชือกมันอาจจะไม่ตรงมาก แต่ถ้าได้ตัวติดอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ นะฮะมันจะทำให้แนบแล้วตั้งตรงเสมอนะครับ ตัวนี้งานค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี ทีนี้มาดูตัวขาบ้างอ่านะครับ ตัวขาตัวนี้นะครับ ตัวล็อกเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกแบบ auto ที่เป็นมาตรฐานทั่วไป นะครับ ที่เป็นตัวล็อกมาตรฐานนะครับ บางตัวเนี่ยนะฮะราคาอาจจะสูงกว่านี้นิดนึง แต่เขาจะปรับตัวล็อกมา เป็นแบบ auto นะครับ เป็นเขาเรียกเป็น speed buckle นะครับ ก็คือเป็นตัวปรับนี่แหละ แต่ว่าคุณสามารถปลดออกปลดเร็วนะครับ อย่างของ Harness ของ เอ็น ที อาร์ อย่างเงี้ยเขาจะให้ตัว Speed Buckle มานะครับ ซึ่งจะทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ของ เอ็น ที อาร์ ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน เอาตัวนี้ก่อน นะฮะ เดี๋ยวสักวันคงต้องหามาลองนะครับ หามารีวิวให้ดูนะครับ นะฮะ การเข้า webbing นี่ถือว่าใช้ได้นะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีซ้อนสองชั้น นะครับ ตัวนี้มีซ้อนสองชั้น นะฮะถือว่างานทำได้ดีเลยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับ ก็คือเรื่องระยะจาก attach point ที่เป็น พี เอ็น แปดหนึ่งสี่ และแปด พี เอ็น แปดหนึ่งสาม นะครับ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ย harness เนี่ยตัวสัดส่วนของตัวขาที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย มันอาจจะยาวไปอย่างบางตัวเนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดนิ้วครึ่งอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ยืนเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เอ่อมันเดินสะดวกแหละนะครับมันเป็นถ้ามันยาวขึ้นเนี่ยเป็น harness ที่ออกแบบสำหรับ การเดินหรือระบบการตกทั่วไป ซึ่งคุณต้องการความคล่องตัวในการเดินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น harness บนเชือกนะฮะ ความยาวส่วนนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกนิ้วครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะฮะเวลาเราใส่ไปนะครับถ้ามันสั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ตัวขาเนี่ยมันจะถูกรั้งขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่ง position ในการนั่งบนเชือกอย่างเงี้ยนะครับมันจะสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับ นะฮะน้ำหนักจะลงที่ padding ส่วนขานะครับถ้าด้านหน้านี้สั้นนะฮะทำให้เวลาเรานั่งทำงานเนี่ยมันสามารถนั่งทำงานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัว webbing ตัวนี้เป็น loop มาให้ด้วยด้านหน้าแต่ไม่รู้ว่าใช้อะไรนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูใน manual อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่างานจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เอ่อ harness ส่วนของ อี เอ็น แปดหนึ่งสาม เนี่ยนะครับถ้าเป็นของแบรนด์ยุโรปนะครับ นะฮะตัวนี้จะมีสองชั้นนะครับซึ่งจะทำให้ราคามันสูงขึ้นแล้วก็มันมีความแข็งแรงที่มากขึ้น ตัว D-ring ด้านหน้าที่รับน้ำหนักหลักเนี่ยนะครับมันจะมี webbing ซ้อนอยู่ด้านใน อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เสริมความแข็งแรงเวลาเราใช้งาน บนเชือกหรือเวลาเราโหลดน้ำหนักเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะซึ่งมันจะแข็งแรงกว่าสำหรับแบรนด์ยุโรปนะแต่ถ้าพูดถึงระดับการใช้งานปกติที่เอาตามมาตรฐานเลยนะ นะครับที่เป็น อี เอ็น แปดหนึ่งสาม เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเวลารองรับการตกเนี่ยเราจะรับการตกในลักษณะ head up head up ก็คือตกแนวดิ่งหัวขึ้นด้านบนเสมอนะครับ แต่ในบางรุ่นที่เป็นมาตรฐานของเอ่อ ANSI อย่างเงี้ยของอเมริกาเนี่ยนะครับมันจะมีการทดสอบที่เป็น head down ก็คือการตกแบบหงายท้อง upside down ลงมาแล้วมีการกระชากและหัวจะกระดกขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้ โอกาสการฉีกขาดเนี่ยมันมีน้อยกว่าสำหรับตัวมาตรฐาน ANSI นะฮะ นะครับซึ่ง ออ พอเราดูมาตรฐานเนี่ยมันจะกำหนดการใช้งานแล้วว่ามันสามารถทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับส่วนอื่นนะครับ นะฮะส่วนขาอ่ามาดูส่วนขาต่อ padding นี้จะเหมือนกับตรงเอวนะครับค่อนข้างหนาเลยนะฮะ หนาถือว่าใช้ได้กระจายน้ำหนัก ค่อนข้างดีนะครับนะฮะเวลานั่งเนี่ยนะครับ นะฮะจะกระจายน้ำหนักดีมากนะครับ นะฮะส่วนตัวที่หลังเนี่ยมีตัวปรับนะครับ ตัวปรับตัวนี้เป็นตัวปรับระยะหลังเพื่อให้ D-ring ด้านหลังเนี่ยมันสูงขึ้นหรือมันต่ำลงนะครับปกติเวลาผมใช้งานเนี่ยนะครับ ผมจะเน้นให้มันต่ำไว้ก่อนนะครับ ขยับซะนะครับส่วนปลายนะครับจริงๆน่าจะมีการเก็บปลายซะหน่อยนะครับนะฮะ ถ้ารุ่นต่อไปถ้าทำเก็บปลายตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นะฮะพอปรับได้ระยะที่เราอยากได้แล้วทีนี้ก็ ร้อยมันเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเก็บสายนะครับ เราจะพับม้วนเก็บเลยครับ เพราะว่าบนตัว harness เนี่ย เขาจะให้ตัวยางยืดมาให้ด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการเก็บสายถ้าเราไม่อยากใช้เคสท่อนบนเราก็แค่ถอดออกนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะ ทีนี้ ในส่วนขาด้านหลังนะครับ ส่วนขาด้านหลังเนี่ยนะครับเขาให้ตัวปรับ ส่วนของขาด้านหลังมาให้แบบนี้นะครับ นะฮะซึ่งมันจะทำให้ตัว loop ขาเนี่ยมันไม่ ย้อยลงมาด้านล่างให้มันเกะกะมากนักนะครับ เราสามารถปรับได้ตัวนี้เป็น auto buckle ด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยจะเป็นยางยืด ซึ่งเวลาเราใช้ไปนานๆสักประมาณสักสามปีห้าปีอย่างเงี้ยยางยืดมันจะเสื่อม พอเสื่อมแล้วเนี่ยเวลามันจะซ่อมหรือ maintenance อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยากแล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะไม่มียางยืดเอายางยืดออกไปเพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้น นะครับ ก็ใส่เป็น ตัว auto buckle มาให้แทนนะครับนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะนะครับ ทีนี้มาดูส่วน D-ring ด้านข้างที่เป็นมาตรฐาน ตัวนี้ระบุว่าเป็น D-ring อี เอ็น สามห้าแปด นะครับ นะฮะ D-ring อี เอ็น สามห้าแปด ตัวเนี้ย ผมว่าให้มาค่อนข้างดีนะฮะ เพราะว่า มันเป็น D-ring ที่มันมีสะพาน มีสะพานแล้วดียังไง ปกติ harness ทั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยให้ตัว D-ring ที่เป็นสะพานมานะครับ ซึ่งถามว่าใช้สำหรับ work position lanyard เนี่ยโอเคไหมโอเคนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาไปติดกับสะพาน อย่างเช่นสะพานที่เป็น accessory ของงานต้นไม้อย่างเงี้ยพวก bridge อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาคุณติด bridge ที่เป็น accessory เนี่ยมันจะต้องใช้สะพานตัวนี้ในการร้อยนะครับ ตัวนี้มันออกแบบ D-ring ด้านข้างมา สำหรับใส่กับสะพานได้ ถ้าไปซื้อสะพานพวก bridge สำหรับงานต้นไม้ของยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ย คุณสามารถมาติดได้เลยนะฮะร้อยเข้าไปใส่ได้เลย แต่ถ้า harness ตัวที่ D-ring ด้านข้างเนี่ยมันไม่มีสะพานแบบนี้ มันจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเผื่ออัปเกรดหรือติด accessory เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้มาสองข้างนะครับ ส่วน gear lube gear lube เนี่ยจะมีให้มาสี่ gear lube นะครับ นะฮะให้มาสี่ gear lube น้ำหนัก ผมว่าน่าจะประมาณสักห้ากิโลนะครับ นะฮะก็ถือว่าน้ำหนักเพียงพอต่อการใช้งานแหละนะครับ แต่ว่าเขาให้มาสี่ gear lube นะฮะ ด้านข้างสองด้านหลังสองนะครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เยอะมากนะครับ เพียงพอเสร็จแล้ว ก็จะมี webbing สีแดงตัวนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้เอาไว้เผื่อเราต้องการคล้องเครื่องมือนะครับ หรือ เราสามารถเอาเชือกมาร้อยเพื่อสร้างสะพานพิเศษได้ สมมติคุณบอกบอกว่า เอ๊ะ gear lube สี่อันเนี่ย ผมไม่พอใช้อ่ะนะครับ ผมไม่พอใช้ ผมอยากได้หกอันอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเอาเชือก accessory cord เนี่ยมาร้อยได้นะครับ เพื่อเพิ่มเติมสะพานนะครับ ให้มันสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับ สามารถเพิ่มได้สอง สองอันนะครับ นะฮะเนี่ย หนึ่งอันสองอันนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วด้านหลังนะครับ <coughs> มีการทำ loop ตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับเขาเรียกระบบ Forest Train นะครับ ระบบรั้งไม่ให้เข้าพื้นไม่ให้เข้าพื้นที่ตกนะครับ สำหรับรั้งนะครับ ไม่สามารถโหลดน้ำหนักได้นะฮะ บางคนบอกเฮ้ยใส่ gear loop ตรงนี้แล้ว มันน่าจะสามารถใส่ figure eight แล้วโรยตัวได้โดยเอาหน้าลงอย่างนี้จริงๆแล้วทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับระบบ Forest Train เท่านั้นนะครับ ระบบรั้ง ไม่ให้เข้าพื้นที่ตก ซึ่งมันไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเราได้นะครับ มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ย ก็ต้องเอ่อ ก็ต้องใช้งานตามข้อจำกัดของ harness ที่เราซื้อด้วยนะครับ อันนี้สำหรับระบบ Forest Train เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ ถูกร้อยเข้าไปที่ padding ที่เป็น webbing ที่เป็นตัวเอวรับน้ำหนักหลักอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถคล้องเข้าไปได้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้านะครับอ้อ ข้ามไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ไอตัวด้านข้างเนี่ยนะครับ มันจะมี ตัวเหมือนว่าเฮ้ยมันมี ผ้าติดเวลโครเออผมก็สงสัยอยู่ตอนแกะดูนะฮะ ลองเปิดดูนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น Product Label ครับ จะระบุชื่อรุ่น Chart Size นะครับ นะฮะระบุอะไรบ้าง หนึ่ง ขนาด harness ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับ ความยาวนะฮะ นะครับ มาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ ต่ำสุดสูงสุด ลูปขาเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ความสูง ข้อแนะนำสำหรับความสูงของคนที่สวมใส่ว่าต้องเท่าไหร่ ตัวมาตรฐาน นะครับ นะฮะ ตัวมาตรฐานเป็นยังไงนะครับ วิธีการใช้ตัว buckle กับข้อจำกัดการใช้งานพวก gear loop ต่างๆเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับ ระบุไว้เลยนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราพับเก็บนะครับ นะฮะ ก็ถือว่างานค่อนข้างดีนะฮะ งานดีเลยแหละสวยนะครับ แล้วก็ น่าจะแข็งแรงระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับสำหรับการใช้ Personal เนี่ยโอเคนะครับอ่ามาดูส่วนไหล่นะครับ ส่วนไหล่จะให้ส่วนยางยืดมาเพื่อเก็บสายนะฮะเก็บสายขึ้นไปด้านบน หรือตัวนี้เป็นตัวห้อยวิทยุอุปกรณ์เครื่องมือเอาวิทยุเหน็บ ตัวนี้ไว้เหน็บไมค์นะครับ เวลาคุณใช้วิทยุเวลาทำงานอย่างเงี้ยนะครับ เอาวิทยุติดข้างหนึ่งติดไมค์นะครับ ที่เป็นไมค์มือเนี่ยนะฮะสามารถเหน็บได้เลย ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ เก็บ padding ด้านข้างด้วยนะครับสำหรับกันมันบาดคอนะครับ ตัวความสากของ webbing เนี่ยมันจะบาดคอ เพราะนั้นเขาจะให้ตัว ตัวรองมา เย็บตัวรองทับเลยนะฮะเพื่อไม่ให้บาด ตรงด้านข้างของคออย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เวลาเราซื้อมาใช้แล้ว มันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ต้องติดตั้งนะฮะอย่างเช่นตัว Chest Extender อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะให้ เชือกมาเรียบร้อยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมติด Chest Extender ให้ดูนะครับ ว่า นะฮะเราจะติดยังไงนะครับ วิธีการติดนะฮะ ก็คือเอา Chest Extender มาตัวหนึ่งนะครับ นะฮะของยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ต้องมีตัว Quick Link ที่เป็นสามเหลี่ยมตัว Triangle แบบนี้นะครับ จะเป็นเหล็กจะเป็นสแตนเลสได้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ นะ แล้วก็เอาตัวนี้ติดนะครับ chest ติดเข้าไปแล้วสกรูล็อก อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาส่วนของ chest เนี่ยมาใส่ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะได้เวลาใช้สายร้อยละนะครับ เอาสายร้อยเข้าเลยนะครับ ติดเข้าไปนะครับร้อยเข้าไปซะ นะครับ อย่างนี้นะครับ ร้อยเข้าไปตัวนี้เป็น buckle แบบสอยย้อนนะครับ นะฮะหลังจากติดไปแล้วเราจะต้องสอยย้อนเข้าไปนะครับ สอยย้อน reverse กลับลงมา เพื่อล็อกให้มันอยู่นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วไอ้สายตัวเนี้ยนะครับ สายตัวเนี้ยมันบางอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแข็งแรงไหม นะครับ จริงๆแล้วนะครับของตัว Chest Extender เนี่ยนะครับสายตัวนี้มันรั้งเพื่อเพื่อให้ตัว Chest Extender เนี่ยตั้งขึ้นเฉยๆนะฮะ เวลาคุณโหลดน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักจะมารวมที่นี่ฮะ ที่ triangle แล้วก็เข้าไปที่ตัวเชื่อมกับ D-ring ด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเวลารับโหลดเนี่ยส่วนนี้คือส่วนที่รับน้ำหนัก นะครับ จะไม่ใช่ตัวนี้ฮะตัวนี้แค่รั้งให้มันตั้งขึ้น เวลาคุณไต่เชือกมันจะได้ไม่ไม่ร่วงหรือกระดกลงมานะครับทำให้การทำงานมัน คล่องตัวขึ้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหรือ harness บางรุ่นเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีสายตัวนี้ในตัวมาให้ พอไม่มีปุ๊บเนี่ยเวลาเราใส่ chest ปุ๊บ เกิดปัญหาแล้วว่า เอ๊ะ แล้วผมจะทำให้ chest มันตั้งขึ้นได้ยังไง นะครับ ก็ต้องหาเชือกเล็กนะฮะมาร้อยแล้วก็รัดเข้ากับด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบางที exit ของเชือกมันจะไม่ตรง แต่ถ้า มันทำสำเร็จมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ เอ่อ มันสามารถ ตั้งในแนวเขาเรียกรันเวย์ของเชือกด้านหน้าเวลามันผ่าน chest extender เนี่ยรันเวย์มันจะเคลียร์หมด นะครับ มันจะไม่ exit ของ chest extender เนี่ยมันจะไม่เบ้ซ้ายเบ้ขวา การลื่นไหลของเชือกขณะที่เราไต่เชือกเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับ ถือว่า ไอตัว harness ตัวเนี้ยของ Xinda เนี่ยทำมาค่อนข้างดีนะครับทำมาถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ นะครับ นะฮะ ถือว่าน่าใช้นะครับนะฮะถือว่าน่าใช้เลย นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ กำลังมองหา harness นะครับที่มีราคาที่ไม่แพงนะครับนะฮะแล้วก็กำลัง เรื่อง <laughs> กำลังเงินของเราไม่ถึง นะครับที่จะไปเล่นของแบรนด์ยุโรปอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ย ถ้าเอาไว้ซ้อมเนี่ยผมแนะนำนะครับนะฮะถ้าเอาไว้ฝึกเอาไว้ซ้อมกันนะฮะเอาไว้ ฝึกแบบใช้เฉพาะเราอย่างเงี้ยนะครับถือว่าถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากในราคาที่สมเหตุสมผลนะ นะครับแต่ถ้า ใครที่มีเอ่อ เขาเรียกใครที่มีงบประมาณที่ ที่เพียงพอที่จะไปจัดหาของแบรนด์ยุโรปอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ผมว่า ก็ อาจจะ จัดหาของยุโรปมาใช้นะครับซึ่ง เวลาเราไปใช้ในที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ มันมันมันโอเคมากกว่านะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยผมเพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยผมเพิ่งเริ่มฝึกนะครับ เราก็อยากจะหา harness มาใช้สำหรับการฝึกซ้อมนะครับ ซื้อตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปอัปเกรดเป็นของแบรนด์ยุโรปของ Petzl ของ Camp ของ Skylotec อะไรได้หมดนะฮะได้หมดนะครับก็ต้องอัปเกรดขึ้นไปตามฝีมือนะครับตามทักษะนะครับนะฮะไม่อย่างนั้นเราจะอาจจะไม่ได้ฝึก นะครับเพราะว่ากว่าจะฝึกได้ต้องรวยก่อนนะฮะถึงจะสามารถจัดหามาได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ามองหา harness สำรองนะครับสำหรับการฝึกซ้อมอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะถือว่า ใช้ได้เลยนะครับนะฮะสามารถเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเรื่องความแข็งแรงไม่น่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอุปกรณ์ตัวอื่นเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปหาได้นะครับในเพจ Facebook นะครับเพจ สี่สี่สี่ Rescue Shop นะครับของไอ้เจ้าน้องยุงนะครับ นะฮะก็ลองสอบถามดูว่าราคา ค่าสินสอดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้าไม่เกินกำลังความสามารถก็ เอามาใช้ในการฝึกซ้อมในการฝึกหัดได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ